โรงเรียนบ้านโนนอุดม เป็นองค์กรที่ทันสมัยจัดการศึกษาให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างทั่วถึงเต็มศักยภาพ มีความรู้คู่คุณธรรมสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสันติสุข พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่มืออาชีพ โรงเรียนบ้านโนนอุดมตั้งอยู่เลขที่ 326 หมู่ที่ 8 บ้านโนนอุดม ตำบลกุดจิก อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ปัจจุบันมีการจัดการศึกษา 2 ระดับ ระดับก่อนประถมศึกษาและระดับประถมศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 77 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 8 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายวีรพันธ์ สาคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนอุดม
รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนกายภาพดีมีคุณภาพสูง ใน 4 มิติดังต่อไปนี้ มิติที่ 1 ด้านการพัฒนาองค์กร โรงเรียนบ้านโนนอุดมมีการพัฒนาระบบสภาพสิ่งแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ให้มีความเอื้ออำนวยต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เกิดความสวยงามน่าอยู่ เกิดความปลอดภัยกับผู้ใช้บริการ และโรงเรียนยังมีห้องคอมพิวเตอร์ เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้และเพิ่มทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ การสืบค้นข้อมูล เพิ่มพูนความรู้ ประสบการณ์ชีวิต เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ใช้ประโยชน์ เหมาะกับนักเรียนมากที่สุด ส่วนความปลอดภัยภายในโรงเรียน มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามจุดสำคัญต่างๆ เพื่อเฝ้าระวังความปลอดภัย และยังมีผู้นำชุมชน อปพร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาดูแลความปลอดภัยในช่วงกลางคืน ภายในอาคารเรียนมีการติดตั้งระบบตัดไฟ Safety Cut เพื่อความปลอดภัยในการใช้ระบบไฟฟ้าด้วย มิติที่ 2 ด้านการพัฒนาผู้เรียน
โรงเรียนบ้านโนนอุดมมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ส่งผลให้นักเรียนมีจิตใจดี มีปัญญาดี และมีสุขภาพดี โดยโรงเรียนได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายเมืองแปด ได้รับรางวัลชนะเลิศเจ้าเหรียญทองในระดับประถมศึกษา โรงเรียนมีการออกเยี่ยมบ้านภาคเรียนละ1ครั้ง ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้เข้าร่วมงานและกิจกรรมต่างๆภายในชุมชน พร้อมทั้งนำนักเรียนช่วยเหลืองานในพิธีต่างๆในชุมชน ตามความเหมาะสม เพื่อเป็นการฝึกนักเรียนให้มีจิตสาธารณะ
โรงเรียนมีการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สู่การปฏิบัติ เช่นการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางโภชนาการให้ครบ 5 หมู่ โรงเรียนได้นำนักเรียนปลูกผักสวนครัว ให้นักเรียนรู้จักความพอเพียงและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
และโรงเรียนยังได้เป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือสามัญระดับศูนย์เครือข่าย พัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองแปด ซึ่งกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เป็นกิจกรรมที่จะช่วยพัฒนาให้นักเรียน รู้จักใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่น การทำงานเป็นทีม และรู้จักรับผิดชอบงานตามที่ได้รับมอบหมาย รู้จักการแบ่งปันและการเสียสละ มีความโอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความอดทนอดกลั้น และยังสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ มิติที่ 3 ด้านการพัฒนาครูและบุคลากร
โรงเรียนได้นำคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาไปศึกษาดูงาน เพื่อให้มีการพัฒนาตนเอง แล้วนำความรู้มาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และส่งครูเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง ตามที่ทางกระทรวงทางเขตพื้นที่ หรือองค์กรภายนอกจัดขึ้น
มิติที่ 4 ด้านการพัฒนางาน
โรงเรียนบ้านโนนอุดมมีการพัฒนางาน 4 ฝ่ายดังนี้ ฝ่ายวิชาการ มีโครงการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ส่งผลให้นักเรียนมีผลการเรียนสูงขึ้น เฉลี่ย3%จากปีการศึกษาที่ผ่านมา ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการบริหารจัดการด้านการเงินถูกต้องตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ มีการจัดทำรายงานเงินคงเหลือทุกเดือน พร้อมจัดทำเอกสารงานการเงินเป็นปัจจุบัน ด้านบุคลากร มีโครงการศึกษาดูงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา และมีการอบรมพัฒนาตนเอง ด้านบริหารทั่วไป มีการจัดภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข โรงเรียนบ้านโนนอุดม ขอขอบคุณค่ะ